เจ้าอายไผบ่ ที่มีแฟนบ่งามคือน้อง อายคนบ่น้อ ที่มีแฟนจนๆ คือน้อง ความฝันที่เราเฝ้ารอ ยังพาเจ้าย่างต่อบ่ได้ แฟนคนอื่นเขามีทองใส่ เจ้าน้อยใจอยู่บ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านครับผม นี่อยากให้ดูนะครับ พัดลมช่างส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> ซ่อมไปซ่อมมาเหลือแค่นี้นะครับ <laughs> พอดีลูกน้องตาฟางนะครับ หมุนแรงไปน็อตหวานหมดเลยนะครับ ก็เลยเหลือแค่นี้นะครับ ยังดีที่มอเตอร์มันยังหมุนได้นะครับ ก็เย็นดีนะครับ เย็นดี แต่ก็ต้องระวังหน่อย ครับผมครับ